พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้เราสมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสต์เจ้า พระเยซูเจ้าทรงปฏิบัติตามข้อกำหนดเดือนนิสาน หรือเดือนแรกตามปฏิทินชาวยิว ด้วยการฉลองปัสกาในวันที่กำหนดไว้ ซึ่งในสมัยของพระองค์มีการฉลองปัสกาก่อน และจึงตามด้วยเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อในวันต่อมา พระเยซูเจ้าทรงให้ศิษย์สองคนเตรียมการเลี้ยง โดยให้พวกเขาเข้าไปในกรุง แล้วจะพบชายคนหนึ่งกำลังเดินแบกหม้อน้ำอยู่ พระองค์บอกให้ตามเขาไปและถามถึงห้องที่จะกินปัสกา และชายคนนั้นจะชี้ให้เห็นถึงสถานที่ที่ได้เตรียมพร้อมไว้ ซึ่งเมื่อศิษย์ได้ทำตาม ทุกอย่างก็เป็นดังที่พระองค์ตรัส เหตุการณ์นี้จึงเป็นภาพสะท้อนถึงการจัดการของพระเยซูเจ้า หรือพระเทวภาพและอำนาจแห่งการกำหนดเรื่องต่างๆของพระองค์นั่นเอง ชายที่แบกหม้อน้ำมีความหมายถึงการเป็นจุดสังเกต เพราะในเวลาช่วงเวลานั้น มีผู้มาจาริกที่กรุงเยรูซาเล็มจำนวนมาก โดยปกติแล้วก็จะเป็นผู้หญิงเท่านั้นที่จะใช้ภาชนะนี้ ส่วนห้องที่ได้จัดเตรียมไว้สะท้อนว่า พระองค์มีสิทธิ์อีกมากที่ไม่ได้เปิดเผยและสามารถวางใจได้ เพื่อจะไม่เกิดเรื่องการทรยศ ก่อนที่พระองค์จะได้บอกสิ่งสำคัญอันสุดท้ายแก่บรรดาศิษย์ เพราะการเลี้ยงปัสกาครั้งนี้จะต่างจากการเลี้ยงปัสกาแห่งการระลึกถึงการฉลองการช่วยชาวอิสราเอลให้รอดจากการเป็นทาสที่อียิปต์ เมื่อถึงเวลาเลี้ยงอาหารค่ำครั้งสุดท้าย ขณะที่ทุกคนกินอาหารอยู่นั้น ถ้าเป็นตามปกติ การยกขนมปังของผู้ที่เป็นผู้นำ จะกล่าวระลึกถึงอาหารที่ได้กินในอียิปต์ และให้บรรดาผู้หิวโหย หรือมีความต้องการได้มาและกินอาหารแห่งปัสกานี้ แต่ในครั้งนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงรับเถิดนี่เป็นกายของเรา พระวาจานี้เป็นการทำให้มีจุดหมายใหม่ ที่ไม่ใช่มุ่งคิดถึงเรื่องความยากลำบากจากการเป็นทาสที่อียิปต์ แต่เพื่อเป็นการช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากบาป เมื่อทรงยกถ้วยเหล้าองุ่นขึ้นทรงตรัสว่า นี่เป็นโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ที่หลั่งออกเพื่อคนจำนวนมาก พระวาจานี้จึงเป็นภาพของการทำเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา ที่เป็นพันธสัญญาภายใน และยังเป็นพันธสัญญาแห่งการเปลี่ยนแปลงภายในที่ช่วยชำระเราจากบาปทั้งมวล ที่พระเยซูเจ้าทรงรับไว้ทั้งหมด เพื่อไถ่ชีวิตของผู้ที่เป็นศิษย์ของพระองค์ตามหน้าที่ที่ได้รับจากพระบิดาคริสตชนจึงต้องเข้าใจว่า สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นเพียงเครื่องหมาย แต่เป็นภาพแห่งการเข้าร่วมส่วนในปัสกาใหม่ของพระเยซูเจ้า การได้รับปังเป็นพระกายช่วยให้เราได้รับการหล่อเลี้ยง ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็น เราต้องรับพระองค์เข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้สามารถเข้าสู่งานเลี้ยงปัสกาแห่งสวรรค์ สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงทำจึงเป็นภาพสะท้อนถึงการทำตามพระบัญญัติในหนังสืออพยพ ที่ได้กล่าวถึงการทำพันธสัญญาที่มีการนำเลือดมาพรม เป็นการสัญญาที่จะซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นการทำต่อพระเจ้าเพื่อร่วมส่วนเป็นประชากรของพระองค์ แต่ในครั้งนี้พระเยซูเจ้าทรงทำได้อย่างสมบูรณ์ จนไม่ต้องมีการใช้ชีวิตหรือโลหิตของสิ่งมีชีวิตใดๆมาทำซ้ำอีกคริสตชนในพันธสัญญาใหม่ที่เป็นการใช้พระโลหิตของพระเยซูเจ้า เป็นเครื่องบูชาชดเชยบาป เราจึงได้ร่วมส่วนในพระองค์ตลอดมาจนปัจจุบัน และเราได้รับพระองค์เข้ามาในชีวิต ให้พระองค์ทรงหล่อเลี้ยงเราผ่านทางศีลมหาสนิท และสิ่งสำคัญที่สุดที่ควรตระหนักถึงคือ ผู้ที่ได้รับการชำระด้วยวิธีของพระเยซูเจ้า เป็นผู้มีบุญมากกว่าจะกลับไปทำบาปอีก วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอขอบพระคุณสำหรับอาหารฝ่ายจิต คือศีลมหาสนิทที่เป็นพันธสัญญาแห่งความรัก ขอให้เราได้เติบโตในความเชื่อทุกวัน
โปรดปลงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำ
นิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด